เจ้าเหมียวสอนอคลองตันถูกปล่อยตัวแล้วหลังตั้งข้อหาพยายามสวบเจ้าพนักงานจากกรณีได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพตามหาเจ้าของแมวที่หลงทางมาใกล้ซอยพัฒนาการ ยี่สิบห้า โดยนำตัวมาพักพิงชั่วคราวที่สอนอคลองตันพร้อมเล่าเหตุการณ์ด้วยความเอ็นดูว่าเจ้าเหมียวตัวนี้ไม่ธรรมดาเพราะมีพฤติกรรมจะสวบร้อยเวรและทะเลาะกับตำรวจเวรทางเจ้าหน้าที่จึงได้ถ่ายภาพน้องแมวโพสต์ลงเฟซบุ๊กพร้อมเล่าเรื่องจนกลายเป็นไวรัลล่าสุดสอนอคลองตันได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของของผู้ต้องหาเหมียวโดยระบุว่าพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีตั้งข้อหาพยายามสวบเจ้าพนักงานประกันปล่อยตัวดำเนินการพิมพ์มือผู้ต้องหาแผ่นพิมพ์ลายนิ้วแมวพร้อมทั้งรายงานผลตรวจสอบว่าตรวจฉี่ไม่พบยาเสพติดวงเล็บยาแมวในร่างกายไปเจอกันที่ศาลแมวโลกให้ผู้ปกครองมารับตัวไปอบรมแล้วนะครับต้องดำเนินคดีอย่าให้หมู่แมวเอาเยี่ยงอย่างเด็ดขาดครับหลังเรื่องราวถูกแชร์ต่ออีกระลอกก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสนุกสนานแม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆของเจ้าแมวหลงทางแต่ก็กลายเป็นมุมอบอุ่นของโรงพักและช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับชาวโซเชียลได้อย่างถล่มทลายกันเลยทีเดียวค่ะ